เราใช้เข็มเบอร์ 5/0 นะคะ เริ่มต้นเราจะถักโซ่ไปทั้งหมด 15 โซ่นะคะ รวมกับหลักที่เราขึ้นตรงนี้ด้วยนะคะ นับเป็นหลักที่ 1 แล้วถักไปอีก 14 โซ่ค่ะ เสร็จแล้วเราถักโซ่ไปอีก 2 โซ่ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็นับลงมานะคะ 1 2 3 4 เราจะถักพอ 1 คอลงไปในโซ่หลักที่ 4 ตรงนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ถักลงไปหลักละ 1 ครั้งนะคะ ถักลงไปตามหลักเลยค่ะ ที่เราถักโซ่ไว้นะคะ ถักไปจนสุดแถวเลยนะคะ ค่ะ ถ้านับหลักตรงนี้เราก็จะได้ทั้งหมด 15 หลักนะคะ แถวต่อไปเราเริ่มต้นโซ่ 3 ค่ะ เสร็จแล้วพลิกนะคะ พลิกชิ้นงาน แล้วก็ถักพอ 1 คอค่ะ ถักลงไปนะคะ บนทุกหลักเหมือนเดิมนะคะ โซ่ที่เราเริ่มต้นนับเป็นหลักที่ 1 นะคะ อันนี้หลักที่ 2 แทงเข็มลงมาบนหลักที่ 2 นะคะ หลักถัดไป หลักถัดไปหลักที่ 3 ค่ะ ถักไปจนสุดแถวนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด 15 หลักเหมือนกันค่ะ หลักสุดท้ายหลักที่15นะคะ จะอยู่บนโซ่ตรงนี้นะคะ โซ่ที่เราเริ่มต้นนะคะ เราจะแทงเข็มลงไปบน หลักโซ่ตรงนี้นะคะ หลักข้างบนหลักบนสุดนะคะ แถวต่อไปก็เริ่มต้นโซ่3ค่ะ และพลิกชิ้นงานค่ะ ถักพอ1คอเหมือนเดิมค่ะ ถักลงมาบนหลักที่2นะคะ หลักแรกก็คือหลักโซ่ที่เราเริ่มต้นนะคะ ถักไปบนทุกหลักนะคะ ก็จะได้15หลักเหมือนเดิมค่ะ รวมกับโซ่ที่เราเริ่มต้นด้วยนะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะ พลิกกลับไปกลับมาให้ได้ทั้งหมด26แถวค่ะ ตอนนี้เราถักได้ความยาวที่ต้องการแล้วนะคะ ได้ทั้งหมด26แถว ต่อไปเราจะมาเก็บขอบนะคะ ถักพอ1คอไปรอบๆชิ้นงานทั้ง4ด้านเลยนะคะ เริ่มต้นโซ่3ค่ะ แล้วก็ถักพอ1คอลงมาในช่องนี้นะคะ ช่องที่เป็นหลักสุดท้ายตรงนี้ค่ะ ถักลงไป2หลักนะคะ แล้วในช่องถัดไปก็ถักลงไป2หลักค่ะ แต่ละช่องเราจะถักลงไป2หลักนะคะ ถักไล่ไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูตรงมุมนะคะ ค่ะ ตรงมุมตรงนี้นะคะ เราจะถักลงไปทั้งหมด3ครั้งนะคะ จากนั้นก็ถักลงไปตามหลักเลยนะคะ หลักละ1ครั้ง ถักมาถึงตรงมุมตรงนี้นะคะ ในมุมตรงนี้เราก็จะถักลงไป3หลักค่ะ จากนั้นนะคะก็ถักลงไปตามช่องเลยนะคะ ในช่องเราก็ถักลงไปช่องละ2หลักค่ะ ค่ะแล้วก็ถักไล่มาเลยในแต่ละช่องนะคะ ช่องละ2หลักนะคะ พอมาถึงตรงมุมตรงนี้นะคะ เราก็จะถักลงไป3ครั้งนะคะ3หลัก แล้วก็ที่เหลือก็ถักลงมาหลักละ1ครั้งค่ะ ถักไปจนถึงจุดเริ่มต้นนะคะ ค่ะเราถักมาจนถึงจุดเริ่มต้นนะคะ ตรงนี้โซ่3เราก็จะปิดแถวกับโซ่หลักที่3นะคะ 1 2 3 โซ่หลักที่3แทงเข็มเกี่ยวไหมแล้วลอดห่วงค่ะ เป็นการจบแถวนะคะ ค่ะเราได้ขนาดของฐานกระเป๋านะคะ เดี๋ยววัดขนาดกันนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่ 12.5 นิ้วนะคะ ส่วนความกว้างนะคะอยู่ที่ 4 นิ้วค่ะ ต่อไปเราเริ่มต้นขึ้นตัวกระเป๋านะคะ เริ่มต้นโซ่4นะคะ ตรงนี้เราจะถักเป็นลายโปร่งค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ข้ามไป1หลักค่ะ แล้วก็ไปถักลงในหลักถัดไปนะคะ แล้วก็โซ่1ค่ะ แล้วก็ข้ามไป1หลักค่ะไปถักลงในหลักถัดไปเลยค่ะ โซ่1ข้ามไป1หลักนะคะ ไปถักลงในหลักถัดไปค่ะ โซ่1ข้ามไป1หลักนะคะถักลงในหลักถัดไปค่ะ โซ่1ข้าม1หลักนะคะไปถักลงในหลักถัดไปค่ะ โซ่1ข้าม1หลักนะคะถักในหลักถัดไปค่ะ ค่ะตัวกั้นลายตรงนี้ส้มจะกั้นลายระหว่างลายทึบกับลายโปร่งนะคะ ส้มจะถักลายโปร่งมาจนถึงจุดที่มาร์กนะคะหลังจากนั้นก็จะถักลายทึบนะคะลายทึบนี้จะอยู่ตรงกลางกระเป๋านะคะ ถักลายทึบนี่ก็คือถักพอ1คอลงไปบนทุกหลักเลยนะคะหลักละ1ครั้ง ค่ะอันนี้เราก็ถักลายทึบมานะคะถักมาจนถึงที่เรากั้นลายตรงนี้นะคะ พอถึงที่กั้นลาย ช่วงต่อไปนะคะตรงนี้ก็จะทำเป็นลายโปร่งนะคะซึ่งจะอยู่ด้านข้างของตัวกระเป๋านะคะ ถักลายโปร่งมาจนมาถึงอีกฝั่งหนึ่งนะคะที่เรากั้นลายไว้ก็จะถักเป็นลายทึบนะคะซึ่งจะอยู่ตรงกลางของตัวกระเป๋านะคะมาถึงที่กั้นลายตรงนี้นะคะฝั่งนี้เราก็จะถักเป็นลายโปร่งนะคะ ถักมาจนถึงจุดเริ่มต้นเลยค่ะ นะคะ อันนี้เพื่อนๆสามารถไปนับหลักกันได้เองเลยนะคะว่าอยากจะได้ลายโปร่งกี่ช่องหรือว่าลายทึบกี่หลัก ค่ะมาถึงช่องสุดท้ายนะคะโซ่1ก่อนนะคะแล้วก็จะเหลือ1หลักพอดีนะคะตรงนี้ แล้วเราก็ปิดแถวกับโซ่หลักที่3นะคะ1 2 3แทงเข็มเกี่ยวไหมแล้วก็ลอดห่วงเลยค่ะ เป็นการจบแถวนะคะ ทีนี้เรามาดูช่วงลายนะคะ อันนี้ลายโปร่งนะคะจะอยู่ด้านข้างนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตัวตรงกลางนะคะก็จะเป็นลายทึบนะคะทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ด้านข้างฝั่งนี้ก็จะเป็นลายโปร่งนะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ความสูงของกระเป๋านะคะ จะมีแค่ลายช่วงลายแค่2ช่วงลายคือลายทึบกับลายโปร่งนะคะ แถวต่อไปนะคะเราก็เริ่มต้นลายโปร่งเราจะถักโซ่4นะคะ 1 2 3 4เสร็จแล้วก็ถักไปตามลายเลยนะคะ ถักพอ1คอลงไปบนหลักค่ะ ให้ตรงกับพอ1คอของแถวที่1นะคะ แล้วก็อย่าลืมขั้นด้วยโซ่1อันนี้เพื่อนๆไปถักกันได้เลยนะคะ เราจะถักขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ความสูงของกระเป๋านะคะ อันนี้เราได้ความสูงของกระเป๋าที่เราต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บขอบนะคะ โดยการเปลี่ยนสีไหมนะคะ เป็นไหมสีน้ำตาลค่ะ เราจะเปลี่ยนสีไหมตรงนี้นะคะ ก่อนที่จะปิดแถวนะคะ เรา หลังจากที่เราถักโซ่1แล้วนะคะ เราก็จะ เกี่ยวไหมสีน้ำตาลขึ้นมานะคะ เป็นการจบแถวแล้วก็เปลี่ยนสีไหมนะคะ ลงไปบนโซ่หลักที่3นะคะ แทงเข็มแล้วก็เกี่ยวไหมสีน้ำตาลขึ้นมาค่ะ ต่อไปเราก็ จะเริ่มต้นโซ่3นะคะ เป็นการถักพอ1คอไปบนทุกหลักเลยนะคะ หลักละ1ครั้ง 1 2 3หลักแรกนะคะ ถักลงไปในช่องตรงนี้นะคะ ที่เป็นลายโปร่ง1ครั้งค่ะ หลักถัดไปนะคะ ก็จะถักลงไปบนหลักของพอ1คอนะคะ1ครั้ง หลักถัดไปก็ถักลงไปในช่องนะคะ1ครั้งค่ะ อันนี้ก็ถักไปตามหลักเลยนะคะ ถักไปวนรอบชิ้นงานนะคะ พอ1คอหลักละ1ครั้ง อันนี้ไม่มีลายโปร่งแล้วนะคะ ค่ะ ตรงนี้เพื่อนๆไปถักกันเองได้เลยนะคะ แล้วก็มาปิดแถวกับตรงโซ่3จุดเริ่มต้นตรงนี้ค่ะ หลังจากที่เราถักขอบขึ้นไป1แถวนะคะ เสร็จแล้วเราจะมามาร์กจุดตรงที่เราจะทำสายกระเป๋านะคะ ทั้งหมด4จุดนะคะ แล้วเราจะใช้ไหมสีครีมนะคะ ถักโซ่ขึ้นไปค่ะ อันนี้ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ หลังจากที่ปิดแถวแล้วเราก็ตัดไหมได้เลยค่ะ แล้วก็มามาร์กจุดนะคะ ตรงนี้ จุดแรกตรงนี้เราก็จะถักโซ่ขึ้นไปนะคะ ตามความยาวของสายที่เราต้องการเลยนะคะ ค่ะ เมื่อได้ความยาวของโซ่ที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมา เชื่อมต่อนะคะ กับอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะคะ แทงเข็มแล้วก็เกี่ยวไหม ลอดห่วงเลยค่ะ เป็นการเชื่อมต่อ กับตัวกระเป๋านะคะ เสร็จแล้วก็ล็อก1ครั้งนะคะ ถักโซ่1ค่ะ แล้วก็ตัดปลายไหมนะคะ แล้วเราก็จะไปถักอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ถักเหมือนกันนะคะ ค่ะ เมื่อได้สาย ทั้ง2เส้นแล้วนะคะ เราก็จะใช้ไหมสีน้ำตาลนะคะ ตรงนี้ถักวนขึ้นไปบนสายนะคะ ตรงนี้จุดเริ่มต้นตรงนี้เราก็แทงเข็มลงไปตรงด้านข้างกระเป๋านะคะ แทงลงไปตรงจุดไหนก็ได้ค่ะ อันนี้ส้มเริ่มจากตรงนี้นะคะ แทงเข็มลงไปนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา ถักโซ่1ค่ะ แล้วถัก X ลงไป1ครั้งนะคะ บนหลักเดิม ค่ะ จากนั้นก็ถัก X ลงไปบนทุกหลักนะคะ หลักละ1ครั้ง แล้วก็ถักขึ้นไปบนสายด้วยนะคะ เราจะวน ทั้งสายทั้ง2เส้นนะคะ แล้วก็มาปิดแถวตรงจุดเริ่มต้นค่ะ ค่ะนี้เพื่อนๆถักวนไปนะคะ วนไปบนสายค่ะ นะคะ แล้วก็วนบนตัวกระเป๋า แล้วก็ วนไปจนถึงสายอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราถักวนมาบนสายทั้งสองเส้นแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะ ถักไปถึงจุดเริ่มต้นนะคะ นี่นะคะจุดเริ่มต้น ค่ะ เสร็จแล้วเราก็แทงเข็มลงไปบนหลักแรกนะคะ เกี่ยวไหมแล้วก็ลอดห่วงนะคะ ล็อก1ครั้งนะคะ แล้วก็ตัดเก็บลายไหมได้เลยนะคะ ตรงนี้เราก็จะได้สายแล้วนะคะ สายเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ กระเป๋าเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีกระเป๋าสวยๆไว้ใช้อีก1ใบนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ส้มด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ